หนึ่งคู่หน้าลงจอดวันนี้ครับมองไปครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นคู่ของด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของฮัลซิตี้ครับด้วยผลงานที่ผ่านมาครับจากช่วง 2 นัดที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เป็นการชนะรวดครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนครับนัดล่าสุดเนี่ยนะครับบุกไปเยือนทางด้านของสวอนซีครับชนะมาได้ที่2-1ครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ครับเล่นในบ้านเจอกับทางด้านของนอริชซิตี้ครับก็ชนะนอริชซิตี้มาได้ถึง2-0ด้วยกันครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับนัดล่าสุดเพิ่งสะดุดแพ้มาเลยครับสำหรับทางด้านของฮัลซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์ไปนะครับถึง2-1ครับก่อนหน้านี้นะครับนะก็บุกไปเยือนมิลวอลครับชนะมาได้ครับที่1-0ครับจากช่วง 3 นัดที่ผ่านมาในลีกครับต้องบอกว่าสลับกันเป็นชนะเสมอแพ้ยังอยู่ในทรงบอลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับและดูนี้ครับกำแพงเปิดมาบังคับให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ต้องมี 1 ประตูครับถึงจะได้เฮบอกเลยว่าวันนี้ไม่น่ายากครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเลือกเชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหน้าบ้านวันนี้ผมมองว่าเฉือนชนะได้ 1 ประตูครับใครสนใจนะครับอยากเข้าชมรมนะครับนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับและตามเข้ามาเจอต่อในแก๊งบ้านบอลสวัสดีครับ